นี่ดูสายนี่ครับ นี่นี่นี่ครับ
ออกว่า
นี่ผู้ชมดูสายออกนี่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 ครับนี่ดูสายนี่
ออกอยู่ออกอยู่ ออกอยู่
นี่ดูสายออกนะครับ นี่นี่นี่ไม่ต้องส่งเลย ครับ
พอแล้วไอ้สัตว์หยุดแล้ว
เอาแล้วครับปลาไหลครับ
กอก่อนเลยเอ้ยกอกอสวนให้ตึงก่อนดิ
มันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
นู่นขึ้นนู่นแล้วโอ๊ตใช่เปล่า
ไกลเกิน มันไปหน่อยเดียวเอง
โอ้โหสายออกอย่างสวยยังไงครับ ตอนนี้ยังไง
กอสวนดิ
ยังไงครับ มาครับมาแล้ว
ก็บอกก็อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนี้
อยู่แล้วนี่นี่นี่ดูคันนี่ครับ นี่ท่านผู้ชม
อยู่ข้างหน้านี่
ดูนี่ครับนี่ครับ
นี่นี่ดูตัวนี้ขึ้น
นี่
นี่
กดปลาไหลเข้าให้ครับ นี่ครับมานู่นดูโดดครับนู่นท่านผู้ชมดูโดดนู่นโอ้โหย
โอ้โห ยกเลย
โอ้ยชิบหาย
งดไปงดไปงด
ไอช่อน
ฮะ
ไอช่อน
ปลาอะไรครับ
ไอช่อนใหญ่
ก้อน
เฮ้ยปลาช่อนหัวหน้า
ปลาโบ
ปลาช่อน
เฮ้ย ได้อยู่
อุ้ยโล
เฮ้ย
ใหญ่เลย
กว่า
อย่าเพิ่งขี่ไหม
ไม่ต้องขี้หรอก
โอ้โห
เฮ้ย
ท่านผู้ชมดูปลาช่อนนี่ครับนี่ นี่ครับ
บอกไม่เคยได้ครับ
นี่ครับปลาช่อนครับผม
หมายที่ไม่เคยเจอปลาช่อน
ดูนี่ครับ ดูตัวนี่ นี่ โอ้โหนี่นี่ครับนี่เทียบให้ดูเลย จะจะเรียบแล้วก็เรียบร้อย
เชี่ยสายพุ่งปี๊ดเลยพี่รอด
ไม่เคยเจอได้เจอแล้วครับเอ้
เจอปลาช่อน
เฮ้
ย
แล้ว วันนี้เจอปลาช่อนแล้ว
ย